สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมารีวิวกระเป๋านะคะ เป็นเออไม่ใช่กระเป๋า ขอโทษค่ะ รีวิวเป็น LV agenda PM นะคะ ก็คือเป็นตัวสมุดโน้ตไว้สำหรับจดบันทึกเล็กๆ พกพาง่ายแบบนี้นะคะว่าคุ้มราคาไหมนะคะ ควรมีไหมสำหรับคนที่เป็นสาวก LV นะคะ อยากจะซื้อชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อประดับ ไม่ใช่ประดับเพื่อใช้งานและเพื่อความสวยงามนะคะ คนที่ชอบเนี่ยก็อาจจะชอบวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยเวลาซื้ออะ ราคา retail น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าเหรียญ ซึ่งถ้าซื้อมือสองจะถูกกว่านั้น อันนี้ก็ได้มือสองมาในราคาพันหลายพันนะคะ ไม่ใช่พัน อ่ะโอเค ขอไม่บอกราคานะคะ ซึ่งถามว่าคุ้มไหม อันดับแรกนะคะ ไซส์ก็คือจะประมาณมือเลย ใส่ได้กับกระเป๋า ถือได้ทุกแบบทุกรุ่นเลยนะคะ ที่แบบมันไม่เกินไซส์เนี่ย เออ แล้วก็อันดับสองก็คือด้านในอ่ะเราจะสามารถมีกระดาษนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระดาษจดได้เรื่อยๆ ว่าเอาเราอาจจะมีแบบ to do list หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเนี่ยก็ใช้ง่ายนะคะ ใช้ได้เยอะอยู่จุได้เยอะมากนะคะ ต่อไปก็คือจะมี สาม ช่องใส่การ์ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม รูแบบนี้ พร้อมกับที่ใส่ตังหรือว่าใส่บัตรเพิ่มในนี้ได้ นะคะ ต่อไปอันดับอันดับสามเนี่ย ก็จะมีที่ใส่ด้านหลังด้วย แต่อย่างเราอะคือบางทีทำงานออฟฟิศนะคะทำงานออฟฟิศนั่งหน้าคอมแล้วก็จะปวดปวดตรงคอนะคะ เราก็จะพกตัวนี้ พกได้นะคะ พกเป็นแบบกวาซาหินหยกแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปใช่ไหม น้ำหนักเบา น้ำหนักก็ไม่ประมาณนึง ก็ใส่แล้วก็เราสามารถแบบ เจ็บคอเราก็สามารถเอามานวด ได้นะคะ พกพาง่ายมาก ดีมากนะคะ เอ่อ ถามว่าคุ้มราคาไหม ถ้าใช้หลายๆปีอะคิดว่าคุ้มนะคะ ในราคา ในราคานี้ หรือว่าถ้าใช้จริงๆจังๆใช้ทุกวันแล้วก็เราสามารถแท็กได้ แล้วก็มันพกพาง่ายนะคะ ดูดีด้วย เห็นไหม ถือสวยนะคะ สำหรับคนที่เป็นสาวก LV อ่ะเนี่ยคิดว่าทุกคนคงไปตำกันมาละครบแล้ว แต่มันไม่ได้หาง่ายนะคะเนี่ยนี่คิดว่าค่อนข้างหายากเลยแหละนะคะ แล้วก็ คุ้มนะคะ ถ้าใช้จริงใช้ อย่างมีประสิทธิภาพ พกพาไปด้วยทุกที่นะคะ ทำความสะอาดง่ายใช้แบบเวททิชชู่เช็ดเช็ดเช็ดนะคะ เวลาเปื้อนหรือว่ามีอะไรใส่เนี่ย มีกระดุมให้นะคะ แล้วแค่แค่ ปิดกระดุม แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้ ง่ายมาก สรุปว่าให้สิบเต็มสิบค่ะ